ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติด โรงเรียนการกำลังสำรอง ศูนย์การกำลังสำรอง ขอรายงานผลการประชุม ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายกำลังพล ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดิน เพื่อเอาชนะยาเสพติด โรงเรียนการกำลังสำรอง โรงเรียนการกำลังสำรอง ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ภายในงานจัดกิจกรรมลงนามถวายพระพร การจัดบอร์ดนิทรรศการการรณรงค์ให้ความรู้เรื่องยาเสพติด การเล่นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับยาเสพติด ถ้าตอบถูกจะได้ไปเล่นเกมกีฬาต้านยาเสพติด เช่น กีฬายิงปืนบีบีกัน ตีลูกกอล์ฟลงหลุม ปาลูกโป่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา ณ ศาลามาตุลีรังสรรค์ โดยมีลูกหลานของข้าราชการโรงเรียนการกำลังสำรอง เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ประชุมคณะอนุกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดิน เพื่อเอาชนะยาเสพติดโรงเรียนการกำลังสำรอง ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมกองบัญชาการโรงเรียนการกำลังสำรอง โดยมีพันเอกวิพุธ แสงเงินอ่อน เสนาธิการโรงเรียนการกำลังสำรอง เป็นประธานการประชุม สอง ฝ่ายยุทธการและการข่าว ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดิน เพื่อเอาชนะยาเสพติดโรงเรียนการกำลังสำรอง กองบริการได้ตั้งจุดตรวจภายในบริเวณหมู่บ้านโรงเรียนการกำลังสำรอง เมื่อวันที่ เจ็ด วันที่ สิบหก วันที่ ยี่สิบสาม และวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา เพื่อตรวจค้นหายาเสพติด และดูแลการสวมใส่หมวกกันน็อก และอุปกรณ์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ของข้าราชการและครอบครัวโรงเรียนการกำลังสำรอง โดยไม่มีผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และการสวมใส่หมวกกันน็อก และอุปกรณ์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์แต่อย่างใด กองบริการ กองพันนักเรียน และหน่วยตรวจโรคโรงเรียนการกำลังสำรอง ทำการตรวจหาสิ่งเสพติดทหารกองประจำการ ณ โรงนอนทหารของหน่วย หน่วยละหนึ่งครั้ง เมื่อวันที่ เก้า และวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลการตรวจไม่พบสิ่งเสพติดและของผิดกฎหมาย กองยุทธการและการข่าว ได้ดำเนินการตรวจสอบการทำงานของกล้องวงจรปิด บริเวณหมู่บ้านโรงเรียนการกำลังสำรอง ติดตั้งที่ป้อมหนึ่ง ทางเข้าหน้าหมู่บ้าน และป้อมสอง ทางไปตลาดล่าง เพื่อให้การทำงานของกล้องวงจรปิด มีการบันทึกข้อมูลเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ และเป็นประโยชน์ในด้านการรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านโรงเรียนการกำลังสำรอง ในห้วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่พบสิ่งผิดปกติ หน่วยตรวจโรค ได้ดำเนินการสุ่มตรวจสารเสพติดในปัสสาวะขั้นต้น ให้แก่ข้าราชการสังกัดโรงเรียนการกำลังสำรอง จำนวน สิบ ครั้งดังนี้ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ดำเนินการสุ่มตรวจหน่วยกองพันนักเรียนจำนวน สิบสอง นาย กองบริการจำนวน ยี่สิบสาม นาย ผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ดำเนินการสุ่มตรวจหน่วย หน่วยตรวจโรคจำนวน สิบห้า นาย กองบัญชาการโรงเรียนการกำลังสำรองจำนวน สิบสี่ นาย และส่วนการศึกษาจำนวน สิบสี่ นาย ผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ดำเนินการสุ่มตรวจหน่วย กองพันนักเรียนจำนวน สิบเก้า นาย กองบริการจำนวน ยี่สิบ นาย ผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ดำเนินการสุ่มตรวจหน่วย หน่วยตรวจโรคจำนวน สิบ นาย กองบัญชาการโรงเรียนการกำลังสำรองจำนวน สิบสอง นาย และส่วนการศึกษาจำนวน สิบห้า นาย ผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ และหน่วยตรวจโรคได้สรุปตารางสรุปยอดกำลังพลที่รับการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ ร้อยบริการกองบริการได้ทำการสุ่มตรวจปัสสาวะทหารกองประจำการ ประจำเวรคลังกระสุน เวรคลังน้ำมัน และเวรป้อมพันนิ้ว จำนวน ห้า นาย เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ผลการตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ สุ่มตรวจสารเสพติดในปัสสาวะของทหารใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลัดที่สอง ก่อนลาพักเยี่ยมญาติ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ หน่วยตรวจโรค จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม นาย ผลการตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ กองบริการแจ้งว่า เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา เจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามยาเสพติดโรงเรียนการกำลังสำรอง ได้ร่วมกันจับกุมพลทหารสุริยาเหมือนอ่วม ผลัดที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พลทหารนพณัฐศรีสว่าง ผลัดที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และพลทหารวิชัยเนื้อแก้ว ผลัดที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ยาบ้า ผลการลงทัณฑ์จำขังมีกำหนด สามสิบ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนการศึกษาจัดบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ ในห้องโถงส่วนการศึกษา และในห้องเรียนส่วนการศึกษา เพื่อให้กำลังพลและผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรต่างๆ ได้รับรู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด กองพันนักเรียน โดยพันตรีสมบัติเฟื่องศิลา ตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยบังคับการ และบริการพันนักเรียน ได้ดำเนินการอบรมเรื่องยาเสพติด ให้กับทหารกองประจำการ กองพันนักเรียน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนทหารกองประจำการ รับเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยง จำนวน เจ็ดสิบสี่ นาย โรงเรียนการกำลังสำรอง ดำเนินการเปิดกล่องรับแจ้งเบาะแส และเรื่องราวร้องทุกข์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สิบ กล่อง ซึ่งได้ติดตั้งที่หน่วยกองบัญชาการโรงเรียนการกำลังสำรอง ส่วนการศึกษา กองบริการ ร้อยบริการกองบริการ กองพันนักเรียน ร้านค้าสวัสดิการโรงเรียนการกำลังสำรอง ศาลามาตุลีรังสรรค์ ร้านอาหารมาตุลี และกองทุนชุมชนทหารโรงเรียนการกำลังสำรอง ปรากฏว่าไม่มีการแจ้งเบาะแส และเรื่องราวร้องทุกข์แต่อย่างใด โรงเรียนการกำลังสำรอง ได้ประสานงานกับสถานีตำรวจภูธรปรานบุรี ขอข้อมูลสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด รวมทั้งพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ต้องเพ่งเล็ง และบริเวณโดยรอบ ในห้วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ดำเนินมาตรการตรวจค้นบุคคล และจับกุมผู้เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติด จำนวน สามสิบเก้า คดี โดยแยกเป็นคดีตามประเภทดังนี้ ยาบ้า จำนวน สามสิบเก้า คดี ครอบครอง สิบเอ็ด ราย เสพ ยี่สิบสี่ ราย ครอบครองเพื่อจำหน่าย สาม ราย จำหน่าย หนึ่ง ราย และดำเนินการส่งบำบัด สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จำนวน ยี่สิบสี่ ราย ในจำนวนนี้ โรงเรียนการกำลังสำรอง ไม่มีกำลังพลเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย สาม ฝ่ายกิจการพลเรือน ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดิน เพื่อเอาชนะยาเสพติด โรงเรียนการกำลังสำรอง ชุมชนโรงเรียนการกำลังสำรอง ประชาสัมพันธ์เสียงทางสาย ได้ประกาศประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโทษ และพิษภัยของยาเสพติด และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ให้ผู้พักอาศัยในชุมชนโรงเรียนการกำลังสำรอง ได้รับทราบในทุกวันอังคาร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ในวันอังคารที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องไอซ์ ยาเสพติดที่ประเทศไทยต้องเอาชนะ ในวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องเราจะคืนคนดีสู่สังคม ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องชีวิตสดใสไกลยาเสพติด และในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องเราจะไม่ปล่อยผู้ค้ายาเสพติด ผู้ค้าอาวุธสงคราม ผู้ก่อการร้าย ผู้มีอิทธิพล ทำลายความสงบสุข ของแผ่นดินไทย ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดิน เพื่อเอาชนะยาเสพติด โรงเรียนการกำลังสำรอง ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย